สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่ยาพาทุกคนมาดูบรรยากาศก่อนงานแถลงข่าว Mister Gobal นะคะ 2564 ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่มมส นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บบรรยากาศกันนะคะ น้องๆ นักศึกษาแล้วก็ครูบาอาจารย์นะคะ ก็มาช่วยกันจัดสถานที่มาเตรียมงานกันค่ะ มีโมบายสวยงามมากค่ะทุกคน ค่ะ ตรงด้านฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะเป็นบ้านเรือนทรงอีสานนะคะ คล้ายๆ กับบ้านเรือนไทย ก็เป็นไม้
แชมป์ของเราชิงถ้วยพระราชทาน ตอนนี้น้องๆ ก็กำลังซ้อมกันอยู่นะคะ
พอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ